ฟุตบอลโลกปี 98 อังกฤษมีดาวรุ่งคนใหม่ที่คนทั้งประเทศฝากความหวังไว้ เด็กหนุ่มที่ชื่อเดวิด Beckham รอบน็อกเอาท์พวกเขาต้องเจอกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างอาร์เจนตินา แล้วก็เป็นไปตามคาด เกมมันเดือดตั้งแต่ต้น จังหวะที่ Beckham โดนฟาวล์ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ เขาก็เผลอเอาขาไปเกี่ยวคู่แข่งกลับ มันเป็นการกระทำเล็กๆ แต่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ใบแดงสถานเดียว อังกฤษต้องเหลือผู้เล่น 10 คน และสุดท้ายพวกเขาก็แพ้ตกรอบในการดวลจุดโทษ ชั่วข้ามคืน เดวิด Beckham กลายเป็นแพะรับบาป กลายเป็นคนที่คนทั้งประเทศเกลียดชัง โดนด่าทอ ถึงขั้นมีการเผาหุ่นของเขา 4 ปีต่อมา เขาแบกรับความเกลียดชังนั้นมาตลอด และนี่คือโอกาสสุดท้ายในการไถ่บาป นัดสุดท้ายของรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก 2002 สถานการณ์คืออังกฤษกำลังจะแพ้คาบ้าน ความฝันในการไปฟุตบอลโลกกำลังจะสลายไปต่อหน้าต่อตา นาทีที่ 93 อังกฤษได้ฟรีคิก นี่คือโอกาสสุดท้าย ความหวังสุดท้าย และทุกคนรู้ดีว่าใครต้องเป็นคนยิง แล้วเขาก็ปั่นโค้งๆ บอลลอยข้ามกำแพง เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงาม อังกฤษตีเสมอ 2-2 และได้ไปฟุตบอลโลก จากคนที่ถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศ ในวินาทีนั้นเขากลับกลายเป็นฮีโร่ที่แบกทีมชาติไว้บนบ่า นี่คือการไถ่บาปที่สมบูรณ์แบบที่สุด และสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ การคัมแบ็กของนักกีฬาคนไหน ที่มันสุดยอดและกินใจที่สุดในความทรงจำของคุณ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยครับ